มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฟันผุ ปล่อยไว้ไม่รักษา สุดท้ายเชื้อลามเป็นฝีในสมอง ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ ตันประเวช แพทย์ประสาทวิทยา ผู้เชี่ยวชาญ ระบบประสาทและสมอง คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับสุขภาพผ่านทางเพจสาระสมองกับอาจารย์หมอสุรัตน์ ยกเคสตัวอย่างของคุณยายท่านหนึ่ง มาพบแพทย์ด้วยอาการอ่อนแรง คนไข้คิดว่าเป็นสโตรก แต่ว่าอาการอ่อนแรงค่อยๆ เป็นไม่เฉียบพลันแบบสโตรก ผลตรวจเอ็กซเรย์พบว่ามีฝีก้อนเบ้อเริ่ม ก้อนเป็นทรงกลมป๊อกเลย โดยอาจารย์หมอโพสต์ภาพฟิล์มเอ็กซเรย์และข้อความระบุว่าคุณป้าอ่อนแรงครับ คิดว่าเป็นสโตรก แต่ว่าอาการอ่อนแรงค่อยๆ เป็นไม่เฉียบพลัน พบว่าเป็นฝีเบ้อเริ่ม กลมป๊อกเลย รีบหาว่าเฮ้ยมาได้ยังไง ฝีน่ะ ไม่ใช่อยู่ๆ เชื้อเข้าสมองได้ แต่มันมีที่มา อ้าปากมาฟันผุเพียบไม่รักษา ยายบอกว่าให้มันหลุดไปเอง แต่ไม่นะสิ มันมีเชื้อต่อเข้าสมองได้ อันนี้ให้ยาปรึกษาศัลยแพทย์ ดูดเอาหนองออก สำหรับฝีในสมองมีสาเหตุจากไซนัส หูอักเสบ ฟันผุ หรืออาการต่างๆ ที่ทำให้เชื้อโรคสามารถลามไปที่สมองได้ โดยมักเกิดในผู้สูงอายุ หรือผู้ที่มีภูมิต้านทานต่ำ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ